สวัสดีจ้า อีสานพลัดถิ่น in America จ้า มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ ตอนแรกสิฟ้าวกินคือสิบ่ได้อัดคลิปแต่ว่าโอ๊ยมื้อใดไหนๆก็กินก้อยแล้วก็เลย ก็เลยอัดคลิปจ้าอุ๊ยน้ำลายแตก อันสั่งมาจากตลาดไทอันนี้ข้าวเหนียวซื้อมา อันก้อยนี่อั่นซื้อมาเป็นเงินไทยน่าสิประมาณหกร้อยจ้าแล้วก็อันนี้ผักของเจ้าของนะจ้าอันนี้ข้าวข้าวนี่ประมาณร้อยหนึ่งจ้าเป็นร้อยบาทไทยเนาะประมาณ มาจ้ากินกันเลยกินคือเก่า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำสาวอีสานพลัดถิ่น in America เด้อจ้าเด้อ เราบ่เน้นข้าวเนาะจ้ะอันนี้หนูใส่บีเพิ่มเพราะว่าอยู่ร้านอาหารไทยเพิ่นบ่มีบี แต่ว่าหนูมีบีส่วนตัว อื้อแซ่บผักแพรวอื้อขมอำลำเท่านั้นไหมจ้ะมันจุ่มผักหลายๆนี่แซ่บผักแพรวเข้ากันเข้ากันกับก้อยไหมจ้ะอันนี้ก้อยดิบเด้อจ้ะผู้ใดบ่เบิ่งอั่นหรือว่าผู้ใดเพิ่นบ่มักอั่นกินดิบก็ก็กดข้ามไปเลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าเด้อหนูก็ขออภัย อันแต่หนูอั่นหนูมักกินนะจ้ะเนาะคนเคยกินมาแต่น้อยน้อยอื้อเพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่อืมอื้อแซ่บอันเมื่อวานมีคนมาคอมเมนต์ให้อั่นคลิปหนึ่งแต่ว่าอั่นก็บ่รู้ซาดอกแต่ว่าหั้งหั้งเว้าให้ฟังซื่อซื่อเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่าอั่นหน้าตาก็ดีว่าซั้นคลิปหนูกินส้มตำกุ้งสดหน้าตาก็ดีอั่นน่าจะไปแสดงความสามารถอย่างอื่นไม่น่าจะแบบว่าเหมือนกับเว้าว่าคือจั่งบ่บ่น่าสิมาเฮ็ดคลิปกินโชว์อิหยังจั่งซี้นะจ้ะครับแต่ว่าการเฮ็ดคลิปกินโชว์นี่มันเป็นคือจั่งแบบว่าเฮ็ดพอม่วนม่วนเนาะจ้ะเนาะพี่จ๋าความสามารถอย่างอื่นทางใดล่ะทางเรียนทางการทำงานก็บ่ได้ขาดตกบกพร่องเด้อจ้าอันนี้เฮ็ดม่วนม่วนคุยกับพี่กับน้องพอได้หายเซาหายคิดฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะ อีกคนหนึ่งก็มาคอมเมนต์คอมเมนต์คลิปกินเมื่อวานนี่ล่ะกินหมูยอเคี้ยวเสียงดังไม่น่ารักเลยว่าซั่นเอ้าคนกินบักแตงสดเนาะเฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันเสียงดัง อยากให้เลากินให้เบิ่งอยู่ดอกบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเด้อจ้าบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะให้ผู้เพิ่นมักเพิ่นเบิ่งม่วนม่วนนำกันเว้านัวหัวม่วนกินข้าวแซ่บแซ่บนำกันบักพริกหน่วยลูกโดดนำอืมไปโรงเรียนมามื้อนี้แต่งตัวคือคุณนายดอกมื้อนี้คันออกไปข้างนอกเพิ่นต้องแต่งตัวคือนายคือคุณนายดอกกลับมากินตำบักหุ่งกินลาบกินก้อยคือเก่าอืมแซ่บเริ่มเผ็ดแล้วเจอลูกโดดเข้าไปว่าหั้นหนึ่งตอนเอาคำใหญ่ๆคุยนำกันใบบัวบกอันนี้ อั่นมันหลายเนาะจ้ะเนาะคือสิกินบ่เบิดดอกบ่เบิดก็สิคั่วกินมื้ออื่นคือเก่าล่ะบางเที่ยอั่นพี่ อั่น พี่เขาเจ้าอยู่ภาคอื่นก็สิงงว่า อั่น เป็นหยังคนอีสานคือมักกินลาบกินก้อยกินดิบเด้อจ้ะอันนี้หนูก็บ่รู้คือกันเด้อจ้ะเพราะว่าหนูใหญ่ขึ้นมาพ่อแม่เพิ่นก็พากินจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะก็เลยกินนำพ่อแม่ก็เลยกลายเป็นกินกินลาบกินก้อยดิบเป็นผักแพว อีกอย่างหนึ่ง อั่น บอกอีกก่อนเล็บ เล็บเด้อจ้า อั่น เห็นหนูมักใช้มือหยิบนั่นหยิบนี่กิน แล้วก็มี มีเพิ่นเคยถามเรื่องยาทาเล็บ เพิ่นย้านอันตรายเนาะจ้ะเนาะ เล็บหนูเฮ็ดแบบเจลเด้อจ้ะ มันบ่หลุด อั่น เอามือหยิบกินหยังมันก็บ่หลุดเข้าปากเนาะจ้ะเนาะ จนกว่าหนูสิไปร้านแล้วก็ร้านเขาเอาออกให้เด้อจ้ะ อันนี้มันเป็น มันเป็นยาทาเล็บแบบเจลเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นแบบธรรมดามันบ่หลุดจ้ะ สำหรับ อั่น พี่บางคนที่เพิ่น อั่น เพิ่นถามมาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงหั้นล่ะ เพิ่นย้านกินยาทาเล็บ ช่วงนี้สิเน้นแต่ผักแพรวกับใบบัวบก ซื้อมาหลายจ้ะ โดนโดนได้ไป โดนโดนได้ไปเที่ยวก็เลยซื้อมาเก็บเอาไว้ กินได้เป็นเป็นอาทิตย์พู้นเลยผู้ใดอย่าฟ้าวเบื่อ อั่น ผักหนอกกับผักแพรวหนูเด้อจ้ะ อาหารอีสานมีอิหยังแหน่ที่หนูบ่กิน มีอย่างเดียวเด้อจ้า ปลาไหลบ่กิน บ่กินปลาไหล นอกนั้นกินเบิดซุอย่าง ขี้ไก่ปอมแง้กินเบิด ยกเว้นปลาไหลบ่กินจ้ะ ปลาไหลทะเลก็กินนี่ก็แบบว่างิยักงิย่อนอยู่ บ่ค่อยมักปานใดดอก เด็ดผัก ผักแพรวนี่ อั่น สิ อั่น ฉุนฉุน กินฉุนฉุนเผ็ดเผ็ดแล้วก็ รสชาติ อั่น ซ่าซ่าปากจักหน่อยเด้อจ้า คันผู้ใดเพิ่นบ่เคยกินเนาะ อาจสิ อาจสิแรงไปสำหรับคนบ่ คนบ่ทันได้เคยกินเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าสำหรับหนูหนูก็ว่ามันแซ่บ มีความสุข กินคำใดก็อ้างเลยเนาะ มันแซ่บหลาย คำใหญ่ใหญ่ เทียม เทียมกับก้อย เทียมอีก เทียมสด กับก้อย จ้ะ ผักเจียงจาน อืม เหลือแต่ลาบเหลือแต่ก้อยผักเบิดแล้วจ้ะ ยังแต่ผักกะหล่ำ เดี๋ยวจั่งใดก็หนูสิ ต้องไปหาผักมาเพิ่มแล้วก็มากินอ่างแล้วก็ไปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะอยู่ดีมีแรงทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ